ครับวันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี นะครับพาผู้ชมนะครับมาเยี่ยมไม่ใช่พืชประจำถิ่นไม่ใช่พืชที่ปลูกง่ายผลไม้ชนิดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยคนที่ปลูก ได้แล้วประสบผลสำเร็จเนี่ยผมถือว่าเขาเก่งวันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับชื่อพี่อะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
จันเพ็ญวิไลกุลนะคะ
อืม
สวนอยู่ที่ตำบลห้วยฝางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะปลูกอินทผลัมเนี่ยค่ะร้อยกว่าต้นค่ะ
สิ่งที่กังวลมากที่สุดคืออะไร
การรักษาลูกให้อยู่บนต้น
อืม
ให้ได้ ถึง เวลาเก็บเกี่ยวเพราะมันยากพอสมควรปีนี้ก็
อืม
จากการใช้โปรตีกับไบโอเรส
อ่าครับ
ซึ่งคือผลเขาผิวเขาสวย
ผิวสวย
ผลใหญ่
ผลใหญ่
ผลใหญ่ผลใหญ่ฝ่าปีที่แล้วเรามาใช้เอาเมื่อประมาณตัดผลผลิตของปีที่แล้วสตาร์ทตั้งแต่
เริ่มต้นสตาร์ทตั้งแต่บำรุงต้น
ประมาณเดือนสิงหาของปี
อ่าสิงหา
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้ว
หลังจากตัดผลผลิตหมดหมดหมดแล้ว
หมดสวนเลย
เราก็ใช้ตัวโฟทีเนี่ยค่ะ
ครับ
ฉีดบำรุงไปกับพวกฮอร์โมนตัวอื่นที่เราใช้อยู่
ที่เราเคยใช้อยู่ที่ยังคิดว่าแล้วหลังจากใช้แล้วเห็นบอกว่า
ที่เราเคยใช้อยู่
มันมันเป็นยังไงฮะมันดีขึ้นหรือมัน
คือใบเขาจะเขียวแข็งแรงแล้วก็จะไม่ไม่มี
อ่า
โรคแบบปกติอินทผลัมมันจะมีราสนิมเป็นโรคประจำตัวของเขา
อ่าราสนิมอ่า
ใช่ค่ะแต่พอเราใช้ตัวตัวโฟทีเนี่ยค่ะเสริมเข้าไป มันก็ต้นไม้มันก็ไม่มีปัญหาตรงนี้
ราสนิมเกิดไหม
ไม่มี
ไม่มีนี่คือประเด็นแรกที่ตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นทำไงต่อครับ
ก็ ก็ก็ดูแลเขามาอย่างเงี้ยค่ะจนเขาออกจันทร์
อือฮึ
แล้วก็ผสมติดเรียบร้อยแล้ว
อ่าครับ
ประมาณสักยี่สิบวันซึ่งซึ่งเราก็จะต้องเริ่มฉีดตัว
เริ่มบำรุงลูกแล้ว
อ่าบำรุงลูกค่ะก็จะใช้ตัว
อ่า
ไบโอเลส
ตัวนี้นะครับไบโอเลสตัวนี้เป็นเป็นจุลินทรีย์
ใช่ค่ะตัวไบโอเลส จุลินทรีย์ค่ะ
อันนี้เป็นอินทรีย์
ใช่ค่ะ
อ่าแล้ว
ก็จะฉีดควบคู่กันไป
แล้วในการฉีดครั้งนั้นเนี่ยใส่พวกยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าเชื้อรา
ไม่ใส่ยาฆ่าแมลง
อื
กับ
ม
ตัวเชื้อราค่ะเพราะว่าเราฉีดตัวพวกนี้ไปแล้วเนี่ยโฟทีกับไบโอเลสแล้วเนี่ยมันจะไม่มีตัวเขาเรียกว่าตัวแมลงหรือเชื้อรามา
ก่อน อืม ไม่มีศัตรูพืชเข้ามาเยอะ
มารบกวนผลของเราเราก็ไม่ต้องไปใช้ตัวเคมี
อื ม ตอนใกล้ๆเก็บเกี่ยวเป็นไงบ้างครับ
ก็ใช้เวลาประมาณ ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบวันผลผลิตถึงจะแก่
ร้อยสี่สิบวันประมาณสี่เดือนนิด
ร้อยสี่สิบวัน ใช่ค่ะปกติมันจะประมาณห้าเดือนเนาะ
ๆครับ
ไป
ระยะเวลาการเก็บเกี่ยว
อยู่ที่ร้อยสามร้อยแบบ
short term มันสั้นลงสิบวัน
ใช่ค่ะ
อืมก็เท่ากับว่าเราก็จะใช้ ต้นทุนลดลงไปสิบวัน
ใช่ค่ะไม่ต้องดูแลเขานานอีกหน่อย
อันนี้นี่คือ อ่าก็คือ
เพราะการดูแลเขาอีกสิบวันเนี่ย จะเหี่ยวไหมจะร่วงไหม
จะลุ้นไหม
<laughs> ใช่ตกลงมาหรืออะไรลงมาเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็เท่ากับประสบประสบผลสำเร็จรายแรกในกลุ่มผู้ทำอินทผลัมจังหวัดนครปฐมก็คือโซนตะวันตกต้องบอกว่ารายแรกๆที่ใช้ โฟร์ทรี นะครับ
ใช่
เขาประสบความสำเร็จใจก็คิดถึงน้องชายสุชิตรักก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้ฟังโดยทันด่วนเลย
เอาผลมาให้ดูด้วยค่ะ ของพี่ใหญ่นะ
เอามาเปรียบเทียบเลยแนะนำตัวเลยครับคุณ
อ่าผมคณิตยวงแก้วครับ
ครับ
สวนอินทผลัมแก้วเจริญ สวนอยู่ตำบลบึงกระจับครับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัด
อ่า
อืม
เพชรบูรณ์ครับผม
ของคุณคณิตปลูกกี่ร้อยต้นนะครับ
ประมาณอยู่ที่ประมาณสามร้อยครับ
หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างลองเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ของผมเนี่ยก็คือมาตอนหลัง
มากลางแล้ว
ครับ
ปลายแล้วด้วยค่ะปลายแล้วค่ะ
ค่อนค่อนปลายละ
ค่อนข้างปลาย
ปลายแล้วค่ะ
แต่มันก็ยังมีให้เปรียบเทียบอยู่เพราะว่าพอแต่ผมตัดผลชุดแรกไปแล้ว ก่อนที่จะใช้
ครับ
นะครับผมตัดผลชุดแรกไปแล้วก็จะดูว่า
อืม
ผลมัน
ขนาดผล
มันไม่ใหญ่
รสชาติ
อ่า
เนื้อรสสัมผัสเป็นยังไงแล้วก็รู้อยู่แล้วแล้วเรามาใช้ผมมาใช้กับชุดที่สอง
อืม
ครับมาใช้กับชุดที่สอง
ผลโตขึ้นผลโตขึ้น
ซึ่งมันก็ก็ก็ ก็สังเกตเห็นความแตกต่างอยู่สังเกตว่าสีมันค่อนข้างจะเสมอกว่าผลผลิตชุดแรกที่ตัดออกไป
อื
ครับแล้วก็ขนาดก็
ม
เพิ่มขึ้นมาหน่อยไหมเพิ่มขึ้นมานิดเพิ่ม
มีการเปลี่ยนแปลงในการที่ว่าดีทางในทาง
ไซส์ก็โ
เพิ่มเหมือน
ที่ดีขึ้น
ตขึ้นมาหน่อย
นิดนึง ใช่เพราะว่าใช้
ครับผม
อืม
ไปปลายปลายแล้วค่ะ
ถ้าทั้งสองท่านเนี่ยอยากจะ ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอินทผลัมไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ฝากอะไรถึงเขาบ้างครับว่าการทำพืชที่ยากๆที่ไม่ใช่พืชในประเทศไทยเนี่ย
ยังไงอะคือตัวเนี้ย โอเค คือเราใช้ดีช่วยให้ ปีนี้ที่สวน
ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรกับผลผลิตปีนี้
ที่ออกมา
ที่ออกมาค่ะพอใจ
อืมก็วันนี้ทางทีมงานนะครับขอขอบคุณคุณพี่ทั้งสองนะครับเปิดโอกาสให้เราเข้ามาเยี่ยมในสวนนะครับทั้งพี่เพนทั้งคุณคณิตด้วยนะ
ค่ะ
ยินดีครับ
ครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะที่ให้มาเยี่ยมชมสวน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังไงก็ฝากโฟร์ทรีไว้สำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับผมขอเรียนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยว่า หนึ่ง คุณลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงแน่นอน สองคุณจะลดการใช้สารเคมีลงแน่นอน สามผลผลิตของคุณจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโฟร์ทรีบริษัทของเรามาตรฐานครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ